ภาสิตาจยาวาจาย ราโมตามาโตวาอังเกม ตากาโตวาเปตังเอเตนะสเจนะสวัตเตหนโตกายัง ภวัจมิงเตเขนาพิชาวิรุณเหฉันดาเนพันเตถิ
เป็นแก้วพระก็ปราบเพ่แล้วหมู่มารบัดนี้หมายเมีย แม่อุ้ยแกทางมงคลงามจ้อยโจทย์กีหังก่อปริปุณังเมียนแล้ว เรือนเป็นเรือนแก้วสัสดีต่อไปนี่คือสองสลี
สัพพเทวตาสัพพพุทธัง สัทธาโสเถงภวันตุเตภวะโตสัพพมังคลังราคันโตสัพพเท ภ วันตุเต
สาธุ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุ
อุ้ยก็ไผ่เอ้ย กี่คนครับ สองคนมาเจอกันแน่มาเจอกันมาจะถามเอา ทุกคนยกมือสาธุครับผม 7976 76เลข9เลขเดียวกัน สาธุครับผม
พระไพศาลประชาธรวิเจ้าอาวาสวัดห้วยปะกั้ง พระครูพิสารธรรมธรเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน พระครูจิอินโอภาสรองเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน กับผม นายเสกสรรกองสิทธิ์ กำนันตำบลศรีดอนมูลอำเภอ
กราบนมัสการพระไพศาลประชาธร เจ้าอาวาสวัดห้วยปากั้งพระครูพิสารธรรมธรเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน พระครูจิระอินโทภาสรองเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ดิฉันนางณัฐรดาค้ามกลางผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโทภาส พบโชคหลังที่ 94 ให้แก่แม่อุ้ยแก้วตรูศักดิ์และมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างบ้านครั้งนี้ เจิมป้ายบ้านและแสดงสัมโมทนียกถาเพื่อเป็นสิริมงคลสืบต่อไปค่ะกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
หมู่เฮาเนอร์ ระหว่างที่ทาง ไพศาลประชาธร สว่างโอเนี่ยกำลังเจิมบ้านเอายกมือสักก็จะเป็นสิริมงคลเป็นบุญเนอนะบุญแก่ตัวเราเองเนอ ให้มาซื้อก็มาต้องเนอ ได้มีโอกาสได้มาร่วม ในการเป็น ส่วนร่วมของบ้านจิระอินโทภาสพชอของ
สร้าง บ้านจีระอินโทภาสพชออมหอมบุญพบโชคขึ้นมา เคยพบเห็นบ่อยครั้ง อายุ 70 ก็มี 80 ก็มีเช่าบ้านอยู่ แสดงว่าไม่เคยช่วยเหลือใครมาเลย แต่เราทำวันนี้ เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราทำให้แค่นี้ แต่มันบ้านด้วยตัวเอง ฉันไม่เชื่อ สร้างบ้านด้วยตัวคนเดียวไม่เชื่อ ตัวเองต้องไปขายผักขายไม้ขายข้าวขายปลา แล้วคนนะซื้อช่วยซื้อปลาซื้อผักซื้อปลาแล้วเงินนั้นมาสร้างบ้าน ทุกคนช่วยหมด แต่จะช่วยแบบไหน แต่นี่เราช่วยเป็นหลังออกมาให้เป็นอย่างนี้เลย ถือกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เป็นมงคลอันสูงสุดแห่งการปล่อยวางและทิ้งไว้บนโลกมนุษย์ แล้วติดตัวไปภพภูมิหน้า ฉะนั้นอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างบ้าน จีระอินโทภาสพชอหอมบุญพบโชค 94 หลังนี้เพื่อให้แม่อุ้ยกับลูกชายได้อยู่อย่างมีความสุข ขอบุญกุศลเป็นผลสะท้อนย้อนกลับ
เนี่ยเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอยู่แล้วนะครับ การมีเงินบ่ต้องกลัวครับ พยายามหาคลื่นกันเดินไปเดินมาหาคลื่นนิดนึง ตากล้องก็เก็บภาพไปเลยที่นี่ครับ เดี๋ยวก่อนที่ทางท่านพบโชคจะกลับ ปกติก็จะมี ที่ฟังเนอเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านนะครับได้ทุกคนไม่ต้องกลัวครับผม มาอยู่94หลังและหลังนี้ค่อนข้างจะ สมบูรณ์และก็ดูดีนะครับ ในการนำของทางผู้นำชุมชน เห็นคนอื่นมีความสุขเขาก็ยินดีตัวเองครับเขาจะเห็นว่าตะกี้บอกเขาแม่บ้านยืนแทนทายคงว่าเหมาะแต่เลยครับสี่อสยืนทุกอสมยืนมาทุกคนหนึ่งคน นี่ผมมาทุกคนทำคนตั้งหลังมา เดี๋ยวไปจะเดินมาอันเดินมา แม่ขยับมาเลยกันเหรอแม่ขยับมาเลยแม่ขยับมากลางนี่เลยกลางนี่เลยจริงๆเอาไปมาหันหน้าออกหันหน้า มาละมาละนี่ เดี๋ยวได้โปรดแบมือท่าไว้ท่าครับแบมือท่าไว้ท่าเนอะแบมือเลยเลยเนอะ แบมือเลยอะมาละไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกันนะเพราะคนสุดท้ายจึงมาได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องแย่งกัน ขยับมาก็ได้ขยับมาไหมทางนี้นี่ขยับ หันหน้าออกหันหน้าออกหันหน้าออก ปหลวงตะวันปะซักก็มากันบัดเดียวนี้ <laughs> เดี๋ยวไปจะอ้อม เดี๋ยวไปจะอ้อมอย่าอ้อมเลยหันหน้าเขาออกมา หันหน้าออกหันหน้าออกหันหน้าออกครับผมหันหน้าออกครับ อีกอ่ะ เข้าท่าอยู่ มันนั่งตะเพ่มก็ได้นะ บางทีผมดังนี้ก็ได้หรอ เอามาหนังเพศเอามาเลยมาหนังเพศเลย ขยับมาเลย ก็ซบบันนั่งครับผม ก็ซบที่บัน
รับมอบบ้านเนี่ย
ผมและคุณแม่รู้สึกปลาบปลื้มปิติตื้นตันใจครับ
อืม
ที่ได้รับ ความกรุณาความเมตตาจากท่านเจ้าคุณและท่านพระครูเจระอินโทภาส
อืม
ครับและก็ขอขอบพระคุณ ครับท่านนายอำเภอครับที่เป็นประธาน
อืมเราหลังจากที่ได้รับมอบบ้านแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับไม่ต้อง
อืม
ครับ ดีใจมากครับ
อืม แล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่มาช่วยร่วมสร้างบ้านหลังนี้ไหมครับ
ครับก็ อยากจะฝากบอก กราบไหว้ขอบพระคุณท่านเจ้าคุณท่านพระเดชพระคุณพระครูบาแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอที่เป็นประธาน แล้วก็ ท่านผู้กำกับ สาธารณสุขอำเภอท่านปลัด ผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนข้าราชการ ทุกท่านแล้วก็ ทั้ง ในส่วนของตำบลก็ขอบพระคุณท่านพ่อกำนันท่านนายกอบต.ท่านปลัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
อืม
และทุกท่านในส่วนของตำบล
อืม
ส่วนทั้งในส่วนหมู่บ้านขอขอบพระคุณแม่หลวงบ้าน
อืม
พ่อหลวงบ้าน
ครับ
ท่านประธานผู้สูงอายุผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการหมู่บ้าน
อืม
ประธานแม่บ้าน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุก หลังคาเรือนทุกท่านที่มาช่วยแบ่งปัน ที่เป็นผู้ให้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
อืม อืมขอบคุณครับ